มาดูอีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับการทำแผนภูมินะคะ บางคนอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือ Android นะคะ ไม่เป็นไรให้นักเรียนไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Excel นะคะ หรือว่าแอป Excel นั่นเองนะคะ ไปโหลดมา เมื่อโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้กดเข้าไปในโปรแกรมนะคะ จะเจอกับหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้นักเรียน เลือกอันแรกนะคะ Blank Workbook นะคะ ก็คืองานเปล่าๆเนี่ย Workbook เปล่าๆขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหม จะมีกับ หน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ เมื่อนักเรียนทำการดับเบิลคลิกในช่องต่างๆเนี่ย หรือว่าจิ้มไป2ครั้งนะคะ มันก็จะมีกับแถบเครื่องมือข้างล่างขึ้นมาให้เราเห็นไหม ให้นักเรียนกดตรงจุดๆไข่ปลาตรงนี้ ข้างล่าง จาก Home ตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็นคำว่า Insert นะคะ Insert เนี่ย มันก็จะมีพวกเห็นไหม มีกราฟให้เราขึ้นนะ เขียนคำว่า Chart ตรงนี้นะคะ จากนั้นวิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนทำ เหมือนทำในห้องเลยที่ครูสอนไปนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆวิธีการทำในคอมพิวเตอร์นะ คือให้เราดูถ้าแถว A B C D E F เนี่ยเขาจะเป็นคอลัมน์นะคะ แถว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ยเขาเป็นแถว อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะทำการใส่คำถามก่อน วิธีการใส่คำถามให้นักเรียนใส่ในคอลัมน์ของ A นะคะ ในแถวที่2สมมุตินะคะ ใส่ไปว่าชอบสัตว์ชนิดใด ใส่ไปแบบนี้ ถ้าตัวอักษรมันยาวแบบนี้นะคะ ให้มาคลิกที่คอลัมน์ A นะคะ มันก็จะมีขีดขีด2อันให้เห็นไหม เราก็ทำการเลื่อนออกมาแบบนี้ ให้คำถามมันพอดีกับช่องนะคะ มันอาจจะทำงานยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ลองทำดูนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ช้อยนะคะ ในช่องตั้งแต่ B นะคะ B1 เห็นไหม ช่องคอลัมน์ B กับแถวที่1 ก็ใส่ไปว่าแมว สมมตินะ สุนัข ปลา เอาปลาแล้วกัน เอาปลาธรรมดา ไม่เอาปลาทองเนาะ เราก็ทำให้ช่องมันเล็กลงก็ได้นะคะ จะได้ง่ายๆเนาะ คำนวณดู แบบนี้ จากนั้นก็เอาอะไรอีกอันดี กิ้งก่าแล้วกัน สมมุติมีคนชอบของแปลก ปึ๊บ ใส่ไปแบบนี้ จากนั้นใส่ตัวเลขนะคะ ใส่ตัวเลข คนชอบแมว อาจจะมีคนชอบแมวเยอะก็สัก15ก็ได้ สุนัข 9 ปลา 6 กิ้งก่า 3 แบบนี้ สมมุตินะ อันนี้คือข้อแรก เมื่อเราได้ข้อแรกแล้วปุ๊บ เราก็ทำการครอบเขาไว้แบบเนี้ย พอครอบเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดตรงจุดๆ3จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการเลือกคำว่าชาร์ต เห็นไหม เราต้องคุมทั้งหมดก่อนนะ แล้วก็เลือกชาร์ต แบบนี้ จากนั้นก็จะมีเห็นไหม คอลัมน์ คอลัมน์ก็คือเป็นกราฟแบบตั้งนะคะ ลายแบบนี้เป็นเส้นนะคะ แล้วก็มีพวกแผนภูมิวงกลมให้เราเลือกนะคะ ก็เลือกไป อันนี้เราเลือกเป็นคอลัมน์ก่อนละกัน แบบนี้เห็นไหม เขาก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกนะคะ เลือกที่เราชอบ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะคะ ก็จะมีทั้ง 2 มิติ 3 มิติเห็นไหม แยกออกไหมว่าอะไรคือ 2 มิติ 3 มิติ ดูนะ ก็เลือกไป สมมุติเลือกอันแรก อันนี้เราก็ได้แล้ว เห็นไหมคะ เป็นกราฟในข้อแรกขึ้นมาให้เราแบบนี้เลย สมมุติครูจะลองทำแบบ สมมุติมีคนทำ2ข้อนะคะ ครูจะลองทำ2ข้อในอันเดียวกัน ในข้อเดียวกันนะคะ รอสักครู่นะ พิมพ์ข้อต่อไป ชอบทานอะไร ชอบทานน้ำอะไร เราก็ลองพิมพ์เพิ่มไป จากนั้นเราก็จะใส่ช้อยเหมือนเดิมเลย เหมือนในคอมพิวเตอร์ที่เคยอธิบายไป อันแรกน้ำเปล่า อันที่2ก็จะเป็นโค้กนะคะ เป็นโค้ก พิมพ์ผิดโค้ก อันที่3น้ำส้ม อันที่4เอาเป็นน้ำเขียวแล้วกัน คิดง่ายๆ ต่อไปใส่ตัวเลขนะคะ ในช่องของน้ำเปล่าก่อน แบบนี้เราก็ลองทำการคลุมทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดตรงจุดๆ3จุดตรงข้างล่างตรงแป้นพิมพ์เนี่ยเห็นไหม จุดๆ3จุดนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ จากคำว่า Home ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า Insert นะคะ จากนั้นก็เลือกคำว่า Chart เลือกคอลัมน์ เลือกไปแบบนี้ เราก็ได้แล้วนะคะ 2 ข้อของเราแบบนี้นั่นเองนะคะ มันก็จะเป็นวิธีการทำง่ายๆแบบนี้นะคะ วิธีการส่งงานนะคะ นักเรียนก็สามารถบันทึกนะคะ เป็นไฟล์ PDF หรือว่าจะแคปหน้าจอแบบนี้ไปส่งเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ แล้วก็กดเซฟปุ๊บ เขาก็จะถามว่าเราจะเซฟไว้ที่ไหนนะคะ ก็ให้นักเรียนทำการเลือกดูว่าเราจะเซฟไว้ที่ไหนนะคะ ก็ถ้าวิธีการส่งงานง่ายๆ หนูก็ทำให้หน้าจอพอดีกันแบบนี้ แล้วก็กดแคปหน้าจอเลยนะคะ แล้วก็ทำการอัพไฟล์ส่งมา